อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้เขาได้ เนี่ยเอามาฝากกวางน้ำเด้อค่ะ นี่ค่ะ ใบขี้เหล็กค่ะพี่น้อง ค่ะเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นสิกินบอใบขี้เหล็ก แต่ว่าก็เคยเอาให้เพิ่นละละจ้ะ <laughs> ขอให้พี่น้องที่รับชมคลิปนี้ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยนะคะ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ให้ยืนอยู่เนินเด้อค่ะ เนินน้อย เนินน้อยค่ะ บริเวณมุมนี้ มีต้นไม้เพิ่นกับน้ำ น้ำให้กวางเนาะค่ะ หญ้าเขานกค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะเพิ่นกำลังสิปล่อยออกมานะคะ มาลูกมา มาเร็วๆ มาเร็วๆ ปล่อยละค่ะพี่น้องค่ะ มาเร็วๆ มาเร็วๆ มากินแล้ว <laughs> นะ พ่อพันธุ์
ใบกล้วยให้
ใบกล้วยบ่ะ มาลูกมากิน มากิน มากิน กินบ่ขี้เหล็กน่ะ เอ๋ย ไอ้คือดมซื่อๆ ไอ้ ยังบ่ทันมีโตใดกินขี้เหล็กค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้ โอ้โห กระโดดขึ้นเลยเหรอ อุ๋งอิง โอ้ย พารวย นี่ค่ะ อุ๋งอิง ตัวเล็กสุดนี่ คนอยู่ข้างบนนะ พารวยจ้า พารวย มี FC ฝากความคิดถึงนะจ๊ะเธอ FC ฝากความคิดถึงมานะจ๊ะ
ไผก็ขึ้นสูงแท้ล่ะ
พารวยพ่อ
พารวย
อีรวยขึ้นสูง
เนี่ยอุ๋งอิงตัว
โอ้ กล้วยสดๆ จากต้น กล้วยดิบพี่น้อง โมมบ่เหลือ จะขี้แล้วบ่ขี้แล้วล่ะ ขอให้ได้กินเนาะ โอ้โห มาครบทีม ก่อนอื่นก็ขอแนะนำคุณอ้นเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของฟาร์มค่ะ
พอกันอีกแล้วครับ
<laughs> ผู้ไข่เขาให้น้ำ
แดดเขาจะออกครับพี่น้อง
ให้แดด <laughs> เขาก็เห็นแดดค่ะเบิ้ง
ไม่ได้กินไม่ได้แซ่บแต่แซ่บครับนี่
<laughs> ยังบ่ทันเห็นโตได้กินอันขี้เหล็กอยู่เด้อค่ะ
กินแล้วมันขม
เที่ยวก้อนพุ่นเพิ่นกินบ่นอ
ขม
<laughs>
อินดี้
ค่ะ พี่น้องสนใจจะเลี้ยงค่ะ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ หรือว่า
ท้องเว้นเลยเด้อนี่ท้องตัวนี้เห็นชัดเลยนี่
ใส
สองแม่นี่
ไปสี่ใกล้ๆเพิ่นเบิ่งกันนะทอง
เห็นแดงนี่ หูแบงกินกล้วยอยู่นี่ เออ
อีหู
ชัดเลย
อีหูแวง อีหูแวงกินกล้วย
นมตึงแล้วนี่สักหน่อยนี่ อุ้งอิงกับเป็นตัวผู้เซ้ย
ท้องเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นหำมันล่ะ
ใส่
เด็ เห็นหำมันล่ะ
เห็นหำอุ้งอิงหน่อยหรอบ่ เขาก็หาเดือนกว่านึงเด้
เห็นแล้วเด็
<laughs>
หำหน่อย
หน่อยตามอายุละหาเดือนกว่าค่ะ อุ้งอิง หาเดือนกับอีก7 มื้อบ่ เพิ่นหาเดือนวันที่
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
24 นยานะคะ เอา อินดี้เจ้าออนั่นไปหอยใส่เขาเฮ็ดหยัง
ท่านเขา มึงกินน้ำกันเลยนั่นเห็นมัน
ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้แน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้อีแม่คนเฮ็ดคลิปนำ
หมดแล้ว หมดแล้วนี่ แล้ว
<laughs> อยากกินกล้วยอีกค่ะย่างมาหา
อีขาเป๋นะครับนี่ตัวนี้นี่
<laughs>
อีขาเป๋ ขาเป๋จะเกิด
ใบกล้วย
โอ้พระเจ้าสีมีแห้งเขาได้จะถือแดดได้นี่ในรอบเดือนนี่
<laughs> เขาก็เห็นแดดค่ะพี่น้อง จะมันจืนคักลิโตนลูกใครอยู่ในขอกเพิ่นบ่จืนแล้วเนาะค่ะ
ไม่พอเขาก็
อยู่ใน โรงเรือนเพิ่นบ่จืนแล้ว
ได้อยู่
<laughs> พี่น้องท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงก็คอมเมนต์มาได้แล้วค่ะหรือว่า มีอย่างจะแนะนำอดัมฟาร์มก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันค่ะหรือคันบ่สะดวกก็โทรมาที่ 0963956551 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อดัมฟาร์มกะเฮาก็เลี้ยงเนาะค่ะ เป็นฟาร์มน้องใหม่ใหญ่รุ่นค่ะพี่น้อง เลี้ยงมกรา 65 เนาะค่ะ มกราปีหน้าก็ครบ 2 ปีนะคะ ก็เท่าที่เลี้ยงมาก็รู้สึกว่าเลี้ยงง่ายค่ะพี่น้อง เคยเลี้ยงแนวอื่นแล้วเนาะค่ะ บ่ค่อยตอบโจทย์ปานใดนะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย แต่ว่ากวางนี่ ของอดัมฟาร์มบ่ทันได้มีโรคภัยไข้เจ็บหยังเนาะค่ะ เว้ากะอยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะพี่น้อง
บ่อยากให้มีดอก
บ่อยากให้มี <laughs> บ่อยากให้มี มีแต่อุบัติเหตุตอนนั้นกินนั่น บักม่วงน้อยค่ะ ติดคอเพิ่นค่ะ ได้วางยาสลบ ปาดเอาออกอีกต่างหาก ธรรมดาบ่ต้องปาดก็ได้ค่ะ จกออกทางปากเลย หีดออกนะคะ มันผิดพลาดทางเทคนิคค่ะพี่น้องค่ะ คุณหมอเพิ่นก็บ่รู้ลูกกระเดือกหรือบักม่วงน้อย หลุดปาดลูกกระเดือก เกือบมันเป็นแนวอื่นค่ะ แต่ว่าเว้าก็คือ เว้าใหม่ก็คือนี่เนาะค่ะ อันนี้ก็เซาแล้วตอนนี้นะคะ แผลก็เซาดีแล้ว ก็มีคลิปอยู่ด้วยค่ะ ไม่ต้องดราม่านะคะ ตามเบิ่งเลยค่ะพี่น้อง อุทาหรณ์ไม่ต้องดราม่า กินบักม่วง ช่วงบักม่วงเนาะค่ะ ม่วงสุกหลายๆ เก็บมาให้เพิ่น กินเข้าไปติดทั้งหน่วยเลยค่ะพี่น้อง น้ำลายฟูมปากอยู่ โอ้ย ยากหมอเลยค่ะ ใครอยู่โทรปุ๊บหมอเพิ่นก็มาปั๊บเนาะค่ะ เพิ่นก็ไล่จิ้มยาสลบ น้องก็หลับง่ายจบเจือ <laughs> เว้าเรื่องบักม่วงคาคอสู่พี่น้องเพิ่นฟัง จกออกข้างปากค่ะพี่น้อง ติดอยู่แถวคอลงไปพุ้นนะคะ <laughs> แต่โดยรวมแล้วเพิ่นก็เลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายค่ะ พี่น้องค่ะ บางคนก็ว่าแม่นแล้วเลี้ยงใหม่ๆก็ว่าจั่งซี้แล้ว เอา ก็เลี้ยงง่ายก็ว่าเลี้ยงง่ายเนาะค่ะ เลี้ยงยากยากก็ว่าเลี้ยงยากค่ะ เฮาบ่ทันได้ประสบปัญหาหยังเกี่ยวกับกวางนะคะ เลี้ยงง่ายตอบโจทย์ปลอดโรคปลอดภัย โตไวๆเด้อ อีแม่จะได้ขายเอาตังค์
เขาขาย
ตัดเขาขายค่ะ ตัวผู้ก็ตัดเขาขาย หรือขายเป็นโตก็ได้ มีคนอยากได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจองไว้ก็ได้ ใหญ่บ่ทันเพิ่นค่ะ ใหญ่บ่ทันเพิ่น แต่ว่าคันพี่น้องอยากเลี้ยงก็โทรมาได้จ้า มีให้อยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กิ้งกิ้ง กดไลค์กดแชร์นำค่ะ สวัสดีค่ะ